สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW เรามาต่อกับหนุ่ม JO1 เลยเธอ ซึ่ง MV เพลงใหม่ก็เพิ่งปล่อยเมื่อวานเธอ แต่ด้วยความที่เมื่อวานก็คือติดภารกิจงานเยอะมาก ก็เลยไม่ได้ react น้องๆอีกแล้วจ้าแล้ววันนี้เราก็ถือโอกาสมา react น้องๆกับเพลงใหม่ เพราะว่าจริงๆเราทั้งวันเนี่ยอยากดูมาก แต่ไม่สามารถกดดูได้เพราะว่าอยากจะดูไปแล้วก็ react ไปด้วย เพราะว่าหนุ่มๆ JO1 ก็คือเป็นหนุ่มวงญี่ปุ่นหนึ่งที่แบบงานดีมากๆ เพราะว่าหลงแต่ครั้งแรกที่เป็นคนแนะนำพอฟังปุ๊บก็คือแบบหลงเอาหลงเอาหลงเอา แต่ comeback ก็มีความถี่เหมือนกันนะเอาดีๆเพราะเหมือนครั้งที่แล้วเพิ่งจะ reaction กับเพลง Real ไปแล้วก็เพลงต่างๆในบ้างที่ออกแบบว่า performance บ้างล่ะ practice บ้างล่ะคือเยอะแยะมากๆและครั้งนี้มากับเพลงใหม่ และเชื่อปะเดี๋ยวเพลงในบ้างก็จะมีแบบเวอร์ชันต่างๆอีกตอนนี้ก็เริ่มมีไทม์ไลน์มาแล้วว่า ถ้าฟังเพลงครบกี่วิวกี่วิวก็จะมีอะไรแบบมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาฟังเพลงใหม่ของหนุ่ม JO1 ดีกว่าเพราะว่าอยากฟังแต่เช้าแล้วเธอเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเรามาดู MV ของ JO1 กันเดี๋ยวเธอมาด้วยดีกว่าค่ะ จริงๆเพลงนี้ถ้าได้ดูตอน title จะมีความคล้ายๆแบบ ShineALight เบาๆ มันมีความแบบเพราะเลย ฟัง teaser ก็เพราะเลย จริงๆ CG ฉากเนี้ยแอบคิดถึงตอนเพลง Real มันเหมือนแบบว่าเนี่ยจะมี story เกี่ยวข้องกันเพราะว่ามันมีความเป็นโดมๆเหมือนตอนจบของเพลง Real อะ นึกออกปะที่เป็นแบบเขียวๆป่าๆ เปิดมาก็คือดีแล้วโอ้ยจน โอ้ เรียกชื่อไม่ออกเลยเพราะว่าแบบโอ้หล่อโอ้ my god เขาหล่อมาก โอ้ชิโอ โชยาเมื่อกี้ก็คือแบบโอ้ หล่ออ่ะ พี่เลนคือพิวอ่ะ โอ้แฟนแม่ พักวีเมื่อกี้ดีมากเอาดีๆเอาดีๆ คือหล่อมาก หลงแบบโอ้ my god ไม่รู้จะพูดอะไรเธอเหมือนอยู่ในมนต์สะกดโดนสะกดแบบไม่มีสาเหตุโอ้ my god โชเซคือดีมาก ชิองอ่ะ เอาดีๆ MV มีความรู้สึกว่าฉากแค่นี้จริงๆหรอ ฉากน้อยมากนะเอาดีๆอุ้ยแต่ฉากตกจากฟ้ารู้สึกแบบเหมือนจริงมากเอาดีๆ CG ดีมาก คือ CG แบบว่าฉากแบบเมฆๆอ่ะมันรู้สึก real มากอ่ะ อุ้ยฉากนี้สวยเหมือนฝันๆโอ้ โอ้ my god อุ้ย CG สวยนะ กูพูดเลยไม่ออกคือหล่อ หล่อมาก พี่ลูกกี่ดี ดีงาม อ๋อ อืม อุ้ยดีมากเลยอ่ะ หล่อมากเลยอ่ะ แล้วเพลงคือมีความแบบเพราะมาก คือไม่ต้องเต้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในแบบช้าๆอีกก็คือแบบดีงามเหมือนกันแต่ CG สวยอ่ะ มาเมคือแบบได้ใจแม่มากแต่จริงๆฉากน้อยมากนะดีๆแต่ฉากนี้ชอบแบบมันมีความแบบ มันพริ้วมากแม่เอาดีๆ โอ้ ไม่รู้จะพูดตรงไหนแล้วดีมากเลยอ่ะ โอ้ยเหมือนปล่อยพลัง ทุกคนแล้วก็จบแบบเพลง JO1 บอกว่าอึ้งพูดไม่ออกคือเมื่อกี้หลงแบบเหมือนมนต์สะกดแบบโอ้โหโอ้โหคือแบบโอ้ยหล่ออ่ะแล้วคือแบบแต่ละท่อนแต่ละท่อนคือแบบเมื่อกี้แทบไม่ได้ฟังเพลงเลยสาบานว่ามัวแต่ดูหน้าคือหล่อมากอ่ะแต่เพลงอ่ะเข้าใจเลยว่าเพราะเพราะจริงๆเธอพอตั้งแต่ยังไม่อ่านความหมายเพลงเอาดีๆหลงแล้วแบบอุ้ยโอ้ Oh my god น่ารักมากอ่ะดีๆอ่ะ comeback ครั้งนี้รู้สึกว่าเพลงออกมาครั้งนี้ก็คือแบบว่าไม่ต้องเต้นก็ได้แต่ออกมาแบบใสๆเบาๆฟังสบายๆก็ดึงดูดสายตาได้จริง JO1 เนี่ยเอาจริงๆป่ะตอนไปตามดูรายการแบบว่าวาไรตี้ต่างๆที่มีการโปรโมชั่น channel อ่ะก็มีความขำและแบบว่าสนุกสนานรั่วมากใช่ป่ะแต่พอมาเป็น feel อย่างเงี้ยรู้สึกแบบคนละ feel กันเลยแล้ว feel นี้คือแบบดีงามอบอุ่นโอ้โหเธอแนะนำ JO1 อัลบั้มนี้ดีงามจริงนี่คือแค่เพลงแรกนะแต่ถ้าเพลงอื่นไปตามฟังตอนบั้มออกมานี่คือแบบโอ๊ยกรี๊ดกร๊าดแน่เลยอ่ะเอาดีๆตั้งแต่ตาม JO1 มาแต่ละบั้มแต่ละบั้มเนี้ยเพลงในบั้มพอทุกเพลงนะไม่เคยเจอเพลงไหนแบบติดหรือสะดุดเลยนะทุกเพลงในบั้มคือพอหมดและคิดว่าบั้มนี้ก็คือแบบโอ้โห Wondering นี่ยกนิ้วแต่ก่อนจะฟังเพลงเลยเธอเพราะคิดว่าอะไรป้าดีงามแน่นอนและเพลงนี้อยากเห็นลายเต้นชัดๆอีกแล้วจ้าแต่รู้สึกว่าฉากสตูดิโอน้อยมากเลยแม่แล้วมีความรู้สึกแบบว่าส้มๆมืดๆคล้ำๆอีกแล้วอะรอบที่แล้วยังชมเลยว่าโอ้โหขาวๆเห็นอะไรชัดๆอะไรเงี้ยรอบนี้มีความแบบทึมๆทึมๆมีความแบบว่าโศกๆเศร้าๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆด้วยความที่เราคิดว่าความหมายเพลงน่าจะมีความแบบการเริ่มต้นใหม่หรือการออกไปเชิญสู่โลกกว้างแบบว่าไร้จุดมุ่งหมายอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันมีความเล่นกับแบบท้องฟ้าหล่นลงมาแบบกว้างโลกกว้างแล้วก็มีความแบบว่าทุ่งทะเลทรายที่แบบว่าหาจุดหมายปลายทางไม่เจออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าคงแบบเล่นกับความที่อ้างว้างอ้างว้าง MV ก็เลยมีความแบบว่าเออทึมๆเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แอบอยากเห็นแบบหน้าเวอร์ชันทุกคนชัดๆนะเอาดีๆเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันต่างๆของเพลงนี้ของ JO1 ดีกว่าว่าจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ comeback ครั้งนี้แค่เพลงแรกออกมาเนี่ยก็คือแบบดีงามแล้วว่าเพลงอื่นก็คือแบบเตรียมตัวเลยเธอหูทองคำแน่นอนเธอสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราและคลิปหน้าจะ reaction เพลงอะไรหรือจะ reply เพลงอะไรนั้นก็อย่าลืมตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยเธอตรงนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝาก JO1 ด้วยนะเธอ
僕らは輝いてた。